ล้างไข่รอเธอแต่เธอไม่มาเอาไข่เธอไปอยู่ไหนทำไมให้ล้างไข่เกออุตส่าห์ตื่นเช้าล้างไข่จนขาวมานั่งรอเธอเพียงหวังแค่อยากพบเจออยากตอกดากเธอเหมือนดังเมื่อวานล้างไข่รอเธอแต่เธอไม่มาเลียไข่ เธอไปอยู่ไหน ทำไมให้ล้างไข่เกอ อุตส่าห์ตื่นเช้าล้างไข่จนขาวมานั่งรอเธอเพียงหวังแค่อยากพบเจอ อยากตอกดากเธอเหมือนดังเมื่อวาน โอ้ยอันฮัลโหลน้องมึงอยู่ประเทศลาวบ่
อยู่ประเทศลาวนี่แหละ
อ๋อเว่าลาวได้บ่ ลองเว่าลาวเบิ่ง
เอ้า อยู่ลาวสิบ่เว้าลาวได้จั่งใด
กันน่ารักอะเว่าให้ฟังหน่อยนะ เว่าลาวได้บ่อยู่ประเทศลาวบ่บ่
แล้วก็ ก็เว้า ก็เว้าคือจั่งอ้ายเว้านั่นน่ะ
บ่ กูเว่าอีสานเนี่ยน่ะภาษาอีสานเนี่ยเนี่ยที่ไอ้เว้าน่ะกูเว่าอีสานเนี่ยน่ะ
กันน่ะ
มึง
เออก็คือกันล่ะล่ะ
มึงเว่าลาวได้บ่ ลองเว่าให้ฟังมึง ภาษาลาวแหม่ภาษาเวียงจันทน์น่ะ
โอ้ก็เว้าคือจั่งอ้ายเว้านั่นล่ะ
เอากูเว่าอีสานแหม่บอกปอบดิแหม่ มึงหลอนเถอะที่ ตับแหงมึงอ่านให้ให้กูถามอย่างนึงเนี่ย ตอบจากใจเด้อ มึงย่านเมียปะ
บ่ครับ
เออมันต้องแบบนั้น คันมึงตอบว่าย่านนี่กูกดออกตีเลยเด้เลยกดออกเกมเลย กูบ่ร่วมตีน้ำเด้เออ
บ่เคยย้าน
ถ้าเกิดนายกลัวเมียน่ะ
น้องบ่เคยย้าน
นายออกจากตีเราไปเลยเออ
เพราะว่าน้องน้องบ่มีเมียก็บ่ย้าน
อ๋อ บ่ย่านเมียเพราะว่า เมียบ่มีอืมมันเป็นเท่านั้นโอ้ยบักปอบทางเอ้ย
บ่มีเมีย อ่า อ่า
มึงก็ตอบแต่ที่แรกเด้ว่าเมียบ่มีโอ้ยบักตับแหงเอ้ย เพิ่นได้เงินตัวถาวรน่ะ เพิ่นได้เงินได้เงินนั่นดิจิตอลน่ะแหมหมื่นหนึ่งเพิ่นได้เงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งบัดนี้ไปซื้อซ่ามาสูบบัดนี้นี่ปู๊ยควนกุ๊บ ปานเผาให้ เออ จนข้างบ้านเขาแจ้งดับเพลิงเอาเขาโทรแจ้งดับเพลิงมาเอา เออมันควันหลายเด้มันควันลอยออกไปนอกบ้านเขานึกว่าไฟไหม้เขาแจ้งดับเพลิงมารถดับเพลิงรถตำรวจรถพยาบาลจอดเต็มหน้าบ้านอยู่เออไอ้นั่งขี่อยู่ไอ้ตกใจเด้ ไอ้นั่งขี่อยู่ในห้องน้ำไหมเออ ผู้ใดฉีดน้ำเข้ามาตลอกแล่นออกไปหน้าบ้านแล้วเบิ่งป้าดรถดับเพลิงจอดสับลาบอยู่หรอกที่แรกวันฝนตกว่าเป็นหลังคาหัวบ่แมนเขาฉีดน้ำเข้ามาบักถาวรสูบซ่าในบ้านควนกุ๊บเลย ข้างบ้านเขาแจ้งจับเอากินมึงกี่ล่ะย้อนเงินนั่นดิจิตอลมันน่ะล่ะเออมันได้มาแล้วมันไปซื้อซ่ามาสูบบักปอบจับเปลี่ยนมันเนี่ย
เขาไปใช้ใช้จ่ายแนวกิน
ไอ้ก็เมาอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย กูเมาอยู่เนี่ยตอนนี้น่ะ
ว่า
กูถือควันหลงน้ำมันแหม
ว่าหยังบ่ควร
เออ เอาเขาก็เรียนมาจังที่ กูก็เป็นบ้าเรียนแล้วมึงเราบักตับเปลี่ยนมึงก็ให้กูฟาร์มยังได้แล้วอยู่แต่ละก็ได้บอกเราไปล่วงไปเลยดิ ไหลลองปั่นน้ำปะ
หาดอก
ไหลเฮียไหลห้วยอย่า มลมโชยมา พัดกระปุกแกว่งพัดแรงแรงพัดจนม้อยกระจุยกระจายก่อนนี้เราเคยเอากันเราเคยตอกดากกันเราน้องจำได้บ่นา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  มึงอยากได้ปืนหยัง
ปืน ปืนพญานาค
ปืนพญานาคโอเคเดี๋ยวกูขอให้จัดไปใหญ่เดียวถวยซัดบักปอบตับเปียนมึงเอ้ยมันมีที่ไหนล่ะ เอาขอดีๆตี ปืนพญานาคคนนั้นมันบ่มี
เอาแบบ เอาแบบ
อะ
เอาแบบใหญ่ๆดำๆ
ปืนใหญ่ๆดำๆโอเคเดี๋ยวจัดไปโถยซัดมึงจะบ้าหรือเปล่ามันไม่มีเอาไหม เอาปืนที่มันอยู่ใน airdrop ด้วยไหม อืม
เอาหยังก็ได้ให้ขอแต่มันลงมากก่อนนะ
เลือก เอา บักถากจอมเงยกูทาทั้งโดนกูละเงินกูทายิ่งอยู่เนี่ย แล้วเราวงกับบ้านทำไมเนี่ย วงกลางลองสังมังซามองขึ้นฟ้าเห็นตะเวนกอนแกนมันตามองลงล่างเห็นขีเดนมุกละมะสุปตามหาเอ้ยจะไปสวดมนต์กลแมนแตนอวามหาเทพแค่นายสุปตะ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 ซิมิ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 จวดมานั่งรอบผ้าขวัญสารพันมีมากมากผู้ปัวปะปดามีข้าวหวานป่งลงเลี้ยงซอนมีซุ้มนางกระสิงฟอนมากเป่งพร้อมพังดอกสะมังดอกองแก้มโมมันป่า
วัน ทู
ยามมือตาเว้นรอบลับลงป่าแซงยามมือแรงตะเว้นแดงลับลงป่าไม่ควรเจ้าไปอยู่ไทยเทียบไทยทางใดให้ขึ้นมาไว้ไว้เทียบจริงยาซาควรเจ้าไปทางโคกอยู่ดงกลางป่าควรเจ้าไปทางนาอยู่หญ้าแก้มเขาควรเจ้าอยู่น้ำเงาไม่ไงไผนากายขึ้นมาซามือนี้วันนี้
กระถาเริ่มมา อ่า
บัดนี้ยัง บัดนี้สิได้เป่าห้องเอินว่ามาเด้
มาเด้อ
อยัง บักปอบตัวอย่างเว้ยมาเด้อยังโอ้ยมันสิแล้วบ่เดี๋ยวนี้ แม่เอ้ยขวัญเอ้ย อันเด้ออันเด้ออันนี้มากระตอนกลสันมันต้ามากระตาไปเลยมาตอนกันเด้อเปิงบัมเปิงบัมเบิดเปิงบัมเปิดทางกระเบิงบัมเพียงจึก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 แต่แนวแต่แนวแตว เฮ้ย
โอ้โห กระถาโคตรยาวเลยเนาะ
มึงพร้อมปะ สายลักมึงพร้อมไปเนี่ยเขามาเจียดศัตรูแล้วเนี่ยโอ้บักกากตัวมึงเอ้ยยังท่านได้พร้อมอยู่กูละเงิน
พอพอพอ
เขามาเจียดศัตรูไม่ลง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 มึงไม่ต้องห่วงกูจะแบกมึงเอง ระวังระวังระวังขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านไปก่อนขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งลากมันลากมัน เออเหลือตัวหนึ่งข้างล่างไอ้ไฟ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 ลบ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 ไฟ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 โอ้โหน็อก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  มึงดักมันได้ไหมฮัลโหลสายลักสายลัก สายลักไปดักบันไดไว้ดัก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 ไว้โอ้ตายสายลักกู เออมาหนีมาหนีมาหนีอุ้ยกูบอกแล้วกูจะดูแลมึงเอง เออ
แน่นอนใช่ปะ
เป็นไง มาทานอยู่แล้วน้องเออ
เพราะ
นั่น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 นั่งลงนั่งลงโอ้ยบักตามเตียนมึงเอ้ยกูบอกว่าเขียนว่าข้างล่างน่ะ มันนอกคือกันมันนอกคือกัน
มันกระตุก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ
มันกระตุกไหม
เออเออมึงอยู่ชื่อกันมึงอยู่ชื่อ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 
ฝนมันตก
นิ่ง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 ไว้นี่นี่นี่มันมัน
Marked a location.
มันอยู่ต้นไม้นี่นะ
Marked a location.
มันดึงเจ้าของวะ
อ่า
เออมันดึงเจ้าของมันดึงเจ้าของ เออตายบักทากจอมเอ้ยมันมัน
ยิ่งบ่คมก็อยากยิ่งเนาะ
น่ะนี่ <laughs> มีคำคมซะด้วย <laughs> ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนนั่น ใจรั่วแปดร้อยห้าสิบปะ มาอีก โอ้น็อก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 ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยโอ้ยหลัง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 แอมเยี่ยมเยี่ยว เรียบร้อย